สวัสดีค่ะ มานี มานะ บทที่ 18 Thai Language for You with ครูไอซี่โอเค เราเริ่มเรียนกันเลย อ่านตามนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเปลี่ยนสีก่อนนะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี อุ้ย เปลี่ยนสี สีนี้ได้ไหม ดีไหม โอเค อุ้ย มานีพูดว่า มานี อุ๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ มานีพูดว่า มานีจะไป บ้านย่า ของชูใจ สีแดงไม่ค่อยดีนะ สีม่วงได้ไหม แม่คะ ทำไม มานี ไม่มีย่าบ้าง แม่พูดว่า มานีมีย่า แต่ย่า ไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จะพา มานี ไปหาย่า ก็ได้ ที่บ้านย่า มี ป้าและลุง มานีดีใจ กอดแม่ และพูดว่า มานีดีใจ จะได้ไปหาย่า แม่ว่า ถ้าเราไปหาย่า จะให้น้าอยู่เฝ้าบ้าน มานีพูดว่า มานีจะพาย่ามา อยู่ที่นี่ พ่อหัวเราะหึหึแม่พูดว่า ถ้ามานีพาย่ามาได้ ก็ดี อีกครั้งนะคะ อ่านอีกครั้งเนาะ มานีพูดว่า เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี มานีจะไปบ้านย่าของชูใจ แม่คะ ทำไมมานีไม่มีย่าบ้าง แม่พูดว่า มานีมีย่า แต่ย่าไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จะพามานีไปหาย่าก็ได้ ที่บ้านย่ามีป้าและลุง มานีดีใจ กอดแม่ และพูดว่า มานีดีใจ จะได้ไปหาย่า แม่ว่าถ้าเราไปหาย่า จะให้น้าอยู่เฝ้าบ้าน มานีพูดว่า มานีจะพาย่ามา อยู่ที่นี่ พ่อหัวเราะ หึหึแม่พูดว่า ถ้ามานีพาย่ามาได้ก็ดี ฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยดอเด็ก โอเค กอดกอด กอด จอดจอด บอดบอด ปอด ขอด ถอด สอด ตอด มอด ยอด ลอด ทอด อีกครั้งนะคะ กอด จอด บอด ปอด ขอด ถอด สอด ตอด มอด ยอด ลอด ทอด โอเค อ่านยังไง โอเค ยออึดอยึด พออูดอพูด ยึด อึด พูด รูด บูด ดูด สูด ขูด อีกครั้ง ยึด อึด พูด รูด บูด ดูด สูด ขูด โอเค หน้าต่อไป อ่านคำที่สะกดด้วยงองู นอหนู และดอเด็ก อ่านตามแนวตั้งก่อนนะคะ ลงมาอย่างนี้นะคะ ตามแนวตั้ง กอ งอกองใช่ไหมสะกดด้วยงองูกอง วาง เห็นชัดไหม ขยับหน่อยอุ้ย ฟาง ฟัง คง โคง พุง ขง โขง อีกครั้งนะคะ กอง วาง ฟาง ฟัง คง โคง พุง ขง โขง อันนี้สะกดด้วยนอหนู กร วาน ฟาน ฟัน คน โคน พูน ขน โขน อีกครั้ง กร วาน ฟาน ฟัน ฟัน it is คัด ฟานไม่หาความหมายไม่เจอ คน is personal human นะคะ คน โคน พูน ขน โขน อันนี้สะกดด้วยดอเด็กนะคะ ดอเด็ก กอด อันนี้คือความหมายนะคะ วาด อันนี้นะคะ ฟาด ฟัด คด โคด พูด ขด โขด อีกครั้งค่ะ กอด วาด ฟาด ฟัด ขด โคด พูด ขด โขด โอเค หน้าต่อไป อันนี้ฝึกอ่านคำต่อไปนี้นะคะ พูดดัง ฟังชัด อึดอัด มัดมือ ถือมีด ไม้ขีด รีดผ้า ตาบอด กอดเข่า บูดเน่า อาหารบูด หรืออาหารบูดเน่า หรืออาหารเน่า เฝ้าของ สองถาด ราดน้ำ ทำผิด คิดดี คิดดี is positive thinking นะ good idea ที่สุด จุดไฟ ไข่ทอด ยอดไม้ ไปวัด โอเค อีกครั้งนะ เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสี หรือสีส้มมะ พูดดังเห็นไหมอ่ะ เอาใหม่ สีแดงได้ไหม ฟังชัด อึดอัด มัดมือ ถือมีด ไม้ขีด รีดผ้า ตาบอด กอดเข่า บูดเน่า เฝ้าของ สองถาด สามถาด หรือหนึ่งถาดก็ได้นะคะ แค่เปลี่ยนตัวเลข ราดน้ำ ทำผิด คิดดี ที่สุด โอเค ที่สุด for example ใช่ไหมตัวอย่าง ตัวอย่าง สวยที่สุด โอเค แพงที่สุด หรืออะไรดีนะ อร่อยที่สุด อร่อยที่สุด จุดไฟ ไข่ทอด ยอดไม้ ไปวัด โอเค ขอบคุณนะคะที่ดู แล้วก็ถ้ามีคำถาม ก็ฝากข้อความไว้นะคะ If you have any message, leave your message and thank you for watching. ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในบทที่ 19 นะคะ See you in next บทที่ 19 เนอะโอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ